สวัสดีครับพบกับผมขี่ไปทั่วนะครับวันนี้เราก็ มี PCX เขาเข้ามาเช็คนะครับ อาการรถก็คือ บิดสะดุดบิดวอด เราก็จะมาเช็คว่า รถมันมีปัญหาที่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ รื้อเช็คก่อน ก็ เดี๋ยวเราจะมาให้ด็อกเตอร์เช็คว่า ตอนนี้รถเป็นอะไร ติดโค้ดนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูว่า มีกี่โค้ด โอ้โห นี่คือโค้ดทั้งหมดนะครับ น้องเอาน้ำเทใส่ท่อ
ปั๊บ ดูสิครับท่านผู้ชม เอ้า โอ้โหเอามาแก้อาการเอาน้ำออกทั้งหมดแล้วก็ฉีดไอ้ครอบจักรวาลไล่น้ำนะครับผม ขอให้ติดนะน้องชาย
ตอนนี้เจออาการแล้วนะครับ ปั๊มติ๊กเสียนะครับผม STF สั่งจ่ายน้ำมันนะครับ อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ อาการหายเฉย โอ้โห สูตรไหนวะเนี่ย อันนี้คือเขาไล่เม็ดมา3เม็ดนะครับผม แล้วก็ตอนนี้รอบมันตัดอยู่ประมาณ50-60ก็ตัดแล้วผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมรอบมันจัดจัง พอมาดูเม็ดโอ้โห3เม็ด ชามน่าจะทำด้วยนะครับเนี่ย ลูกค้าแจ้งมานะครับว่าเวลาโดนน้ำมันบิดสะดุดใช่ไหม แล้วทีนี้ทุกคน เดี๋ยวให้ดู ไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวเดียว นี่ ปากนกกระจอกนะครับ ใครจะไปเชื่อ อ่ะเจอแล้วสาเหตุที่แท้จริงเลย เห็นไหมครับ เขาบอกว่าเนี่ยทุกครั้งที่ล้างรถ แบบจะดับตลอด โอ้โห วิเคราะห์ไปหลายอย่างสุดท้าย นกกระจอกหัวเทียน โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็ล้างชุดข้างให้นะครับ ก็ อันนี้คือลูกค้าเขา request มานะครับเปลี่ยน ไส้กรองอากาศใหม่นะครับผม สายพานใหม่นะครับเปลี่ยนอันนี้ผมทดลองไงยังไงก็ต้อง ถอดออกมาล้างเมื่อคืนลองใส่ไล่เม็ดแล้วก็ลองไปวิ่งดู แล้วก็มีแบตใหม่หนึ่งลูกนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนไปให้ด้วย ก็ เดี๋ยวผมจะล้างชุดข้างแล้วก็ประกอบของอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ก็จะส่งงานแล้ววันนี้ ปัญหาเล็กๆน้อยๆเราอย่ามองข้ามนะครับ สำหรับผมวันนี้ ขี่ไปทั่วขอบคุณครับ DK Clean Up
Wow!
เราล้างชุดข้างด้วย DK Clean Up ของเพื่อนนะครับผม ค่ะใครจะสั่งซื้อก็ ทางแชทได้เลยนะครับผม ครับตอนนี้เราล้างอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะประกอบ ทุกอย่าง แล้วก็เขาจะมารับรถ2 ทุ่มนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะลองบิด จมปอกนะครับโดยไม่หมอบวันนี้ขอไม่หมอบนะครับเพราะว่าถนนน่าจะลื่น นั่งขี่ ตอนนี้มีตำรวจด้วยท่านผู้ชม หมอบนิดนึงก็ได้วะ โอ้ยไม่มีคนร้ายด้วย โอเคนะครับตอนนี้ ปกตินะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ